สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อความน่ารักความหวานช่วงพูดคุยร้องสดของลูกชายแห่งชาติงานล่าสุดที่จังหวัดชุมพรในงานประเพณีไทยทรงดำต้องบอกเลยนะครับว่าดูไม่มีเบื่อยิ่งดูยิ่งรักยิ่งดูยิ่งหลงเชิญรับชมได้เลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักดอกกุหลาบไปก่อนแล้วกัน ป๊อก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 รักไหนฮะ อ๋อ คนละเวทีไม่เกี่ยวกัน ขอบคุณครับ โอ้คุณแม่ เหมาไปต้องสวนเลยป่ะฮะ อ๋อ นึกว่าจะเอามาให้ ครับ คุณแม่อย่าลืมกลับกล้องกันด้วยนะฮะ นะครับครับครับ โอ้ยเรียกสุดหล่อนี่อยากเดินไปหาเลยอ่ะ จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ คนชุมพรนี่ปากหวานเนาะ ร้อนมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่พัดให้ด้วย รอคุณแม่เขาปรึกษากันก่อน
เอานี้ให้ไปทีเดียวเลยโบจะได้ติดทีเดียว
นะ
หัวใจ
โอเค ขอบคุณครับ เล่นอะไรกันนะอยากเล่นด้วย เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหม หยิบมา2 ใบนะครับอย่าลืม ครับครับ โอเคขอบคุณครับ ครับ เขาเล่นอะไรกันอ่ะ โอ้ได้กระติกด้วยโอ้อยากได้มั้ย ครับครับไปสอยดาวดูน้องๆร้องเพลงได้ โอ้โหเมื่อกี้ตกใจนึกว่าโดนลอบยิง ขอบคุณครับ โอ้ไม่ทิชชู่ไม่ทิชชู่ทิชชู่ ได้ทุกคนครับนะได้ทุกคน ครับผมโอ้ตรงนี้ ข้างหลังยังโอเคนะข้างหลังยังไม่ง่วงนะ ยังนะอยู่ด้วยกันก่อนนะ แม่ง่วง ห้ามง่วงนะแม่เราไม่ได้นอนห้ามง่วง ครับถ่ายไปเลยครับ ครับนะคุณยายมาไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเซ็นให้ คุณยายชื่ออะไรจ๊ะ ยายแดง ยายแดง โอเคขอบคุณนะครับ ครับ คุณย่าด้วยอ่ะมา ให้ครบทีมเลยมาให้ของคุณย่ามาวางนี่วางนี่เหมือนเดิม คุณย่าก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยมันไม่ให้ออกมั่งอ่ะ คุณย่าชื่ออะไรจ๊ะ อะไรนะ ปี มีไม่ปีด้วยอ่ะโอเคอ่ะ ครบนะอ่ะคุณปู่คุณตาด้วยไหม ถ่ายรูปได้เลยฮะ ขอบคุณครับ นั่งหน่อยได้ไหม อ่ะเดี๋ยวบังแสงให้ Thank you มีฝรั่งมาดูด้วยเขินมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปมา คุณแม่เหนื่อยไหมฮะ ไม่เหนื่อยนะ ขอบคุณครับ จ้า จ้าอย่ามองหน้าชัดนะ ขอเพลงนะเดี๋ยวฟังเดี๋ยวดูให้ ขอบคุณครับโอ้จดหมายเยอะถ่ายไม่ติดเลยอ่ะแล้วถ่ายติดใครละทีเนี้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะครับ โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูจดหมายเขาส่งมากันก่อนนะฮะ ปิดรับจดหมายแล้วนะปิดรับแล้วนะ โอ้ยดีใจมาก โอ้โหตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยยินดีกับผู้รับสร้อยคอทองคำด้วยอยากเจอ หมดเลยเราเห็นเจ๊พูดอยู่คนเดียว มือได้เลยฮะอ่ะ ครับ ครับ เดินมาช่วยกันนิดนึงฮะโอเคครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับครับครับ จับมือได้นะครับรุ่นแหวนนะครับ นะ รุ่นแหวนเครื่องนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ติดตามขอบคุณมากครับ มาดูจดหมายกัน อย่าเพิ่งไปไปแล้วนะไปแล้วแม่ขอเพลงชารักชานชรา ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตา พูดรถดังมามันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน อันนี้ลูกใครเดี๋ยววิ่งจัง ลูกไรอัลอีกแล้ว มีลูกทุกจังหวัดเลย นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย ของคนนี้ชอบ โอ้ยฟังใครดีเนี่ยฟังใครดี หนูรักแม่อ้อยหรือเปล่า ถ้ารักแม่อ้อยขอ อ้อยไหนแล้วมีหลายอ้อยอ้อยนี้โอ้โห อ้อยนี้ รอรักริมทะเลคิดถึงผอ.สวนผสมมันฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสมลม ทะเล เรื่องคิดถึง คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว ขอบคุณนะ ลองตั้งนานไม่เฮ่ ของผอ.อ้อยนี่ขอเพลง เมลอนเอาไว้งานปิดแล้วกันนะลูกนะ จองคนดีอย่างน้องไม่เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าได้ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ อยากตามไปบ้าง อ่ะให้เขาสัก4 ใบด้วยครับนั่นนะ อยากตามไปบ้าน เอาท่อนไหนดีจะแต่ไปบ้านท่องคาถานะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ลม เจ้าเอ๋ย ทำไมเลย ไม่เคยจะหวนมา เอาเลย3 ใบแล้ว ลม เจ้าขา พัดพา ถึงว่า ร้องเพลงช้าเพลงช้า โอ้เพลงช้าตุมาล่อนอะไรล่ะล่องใต้ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงรักใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงา ลายเมืองใต้ใครเยือนเหมือนท่องวิมาน ยอมตายเพราะน้ำตาล แม่เนื้อหอมที่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบ สมัคร เหลือเยอะเลย ยายพร FC หน้าจอดูทุกครั้งทุกช่องที่มีไรอัลตั้งแต่ ตอนเด็กจนตอนนี้หล่อมากดูแต่1 ถึง 200 สมัยเพิ่งเห็นตัวจริงคืนนี้เป็นครั้งแรกหล่อมากยายพรขอเพลงแทนความคิดถึงยายพรอยู่ไหน ยายพรอยู่ไหนจ๊ะ อยู่นู่นอ้าวมันมีสองพรละ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้าย ฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอฝากเก็บไว้หน่อยพับไม่ไหว คอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา ไรอัลลูกร้องเพลงไหนก็เพราะจับใจไปหมดวันนี้แม่ขอให้ลูกไม่รัก ไม่รักอะไร ไม่รักแกล้งหลอกสายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละล่อง คิดถึงอู่ทองอีกลูกเดียวลูกเดียวอะไร อุกใจเดียวนะมาแล้วก็สุดท้ายเขาขอมาคือว่าวเมื่อกี้น้องแดงขอมาน้องแดง น้องแดงยืนนานแล้วหนูก็ยืนมาชั่วโมงกว่าใช่ไหมยืน ฮัลโหล1 2โอเคมา ยืนนานแล้ววัยรุ่นอย่าใจร้อนสิโอ้โห ลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจอย่าลืมนะสิปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจขอบพระคุณมากครับถ่ายรูปได้เลยครับ ครับ นะ เนี่ยเป็นเพลงแล้วอะไรนะฮะ ใครพูดอ่ะ อะไรนะ โอ้โหเขาร้องหมดแล้วที่เพลงเร็วตอนเขาร้องไม่มาเต้นเลย น้อยนะ อำนาจความคิดถึง อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย การไร้รัง ก่อนลงไม่สบายอะผอมไปเยอะเลยนะไม่มุสานะ สถานการณ์ไร้รัง อาจจะได้หายป่วยนะ ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนหินพัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสา ริกา นิ่งนี้ไปเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ